ทุกคนรถเราโดนทุบกระจก ไหนรถของใครไหน
นี่ไงไม่เห็นหมด
ไม่ ไหน
อีกตั้งห้า
อ๋อคันนู้นก็แตกเหมือนกัน
อ๋อก็เดินมาคนนี้
หนูมองไม่เห็น ทุกคน ไปบอกอพาร์ตเมนต์ที่เรา เปิดแล้ว8 โมง แล้วคันนี้อยู่บ้านเขาอยู่ไหนอะ
ห้องนั่งแหละ
ไปเคาะยัง
นี่ละ
จ๊ะ
มาผ่าตรงนี้ด้วย
นี่คันหนึ่ง แล้วของเราอีกทุกคน
That guy and
Once you get to Rochelle, you walk right out. And I walk, man, I'm telling you.
โอ้ my god คันนู้นอีกโอ้ my god
I walk, I walk, and I can't see it. And you know what?
ทุกคน ไม่ใช่แค่เราโดนเยอะมาก
This is
4 คัน เขาบอกว่ามันมาทางนี้ทุกคน เนี่ย
1, 2 doors, one
เขาบอกว่ามันมาทางนี้แล้วมันก็เดิน มันมาทางนี้ได้จริงๆแหละหนูว่าทุกคน โดนเยอะมาก มันไม่มีอะไรหายอ่ะทุกคน กล้องก็คือจับไปข้างหน้ากับด้านหลัง กล้องในรถอ่ะ ก็คือจับไปแค่ด้านหน้ากับด้านหลังใช่ไหม
รถธรรมดาแต่มาตี 4 จะ 5มั้ง
โอ้ยทุกคน แย่มาก ดู
นี่ก็ข้างในของก็เปิดเหมือนกัน
คอมพาร์ตเมนต์เหรอ
ไอ้ข้างในกระเป๋าเออ
ดีพวกเราไม่เอาของไว้ข้าง ดีพวกเราไม่เอาของอะไรไว้ในรถ ที่รักเช็คดูแล้วเหรอว่ามีอะไรหายไหม ฮะ ทุกคนวันที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือวันเสาร์ คนที่แบบว่า เขาที่เขาไม่ได้ทำงานมันเป็นวันหยุดทุกคนเขาก็เลยยังไม่ตื่น ไหน ทีนี้เขาก็ยังไม่มีใครลงมาไง โอ้นี่อีกคันหนึ่ง นี่อีกคันหนึ่งทุกคน กี่คันแล้วเนี่ย 1 2 3 4 นี่คันที่5
นี่จะ
Oh my goodness อันนี้คันที่5แล้วทุกคน ผู้หญิงคนที่ดูเดินเวรอะ เดินตรวจเวรในอพาร์ตเมนต์ของเราเขาบอกว่า ประมาณ ตอนที่เขาเดินอะมันยังไม่มี
Oh man, somebody bust my window.
อันนี้คันที่6ทุกคน มันเลือกเอาแต่คันที่แบบว่าใหม่ๆ6 Oh my goodness 6แล้วก็7 Oh my goodness 7คัน ทุกคน7คันแล้ว
Yeah, it was like 15, I guess I've been told.
15?
15.
Oh, I'm just count as for 7 right now. I got 15.
Yeah.
Oh my goodness
Yeah. You need to call it individually. Call and get a police report.
15 ทุกคน 15 คัน
Once you guys get the police reports, portion of it, anything to do with, like, you guys being angry at the complex, that's the leasing side of the house. They take care of that side. Anything I can do for you on the maintenance side, I'm here for you.
โอ้ทุกคนคันนี้ด้วย ทุกคน มันเยอะมากเลยนะ15คัน แล้วมีคันหนึ่งอยู่ตรงนี้แต่เขาจอดตรงนี้เขาออกไปแล้ว น่าจะออกไปแจ้งความหรืออะไรนี่แหละทุกคนมันเยอะมากเลย แล้วมันก็เลือกรถที่ ใหม่แต่รถเราอ่ะไม่ใหม่เลยรถเราก็คือไม่ใหม่แต่มันเลือกรถที่ใหม่อ่ะ Oh my god อีกคันหนึ่ง มันเยอะมากอ่ะมันเยอะจนตกใจมันเยอะจนน่ากลัว เขาบอกว่าน่าจะเป็นพวกวัยรุ่นทุกคน น่าจะเป็นพวกวัยรุ่นเพราะว่าของในรถไม่หายแล้วก็รถก็ไม่หาย ก็คือแบบว่า มันเข้ามาน่ะเหมือนพี่เอพี่ชายของกบอ่ะพี่ชายของกบเขาอยู่อีกตึกฝั่งนู้นอ่ะทุกคนเห็นไหมตึกเนี้ย ก็บอกพี่เอบอกว่าพี่ชายบอกว่า มันมีตอนกลางคืนอ่ะเห็นเด็กวัยรุ่นเต็มเลยมันข้ามกำแพงบ้านเธอมานะ พี่เอบอกพี่ชายน่ะที่มาห้องมากินข้าวอ่ะ มันข้ามกำแพงมานะ แต่พี่ไม่รู้มันมาทำอะไร แต่มันไม่มีใครรถหายทุกคน แค่ โดนทุบอ่ะ โอ้มันน่าเศร้ามากเลย
มันมีเหล็กอยู่ตรงนี้กัน
เราจะมาอพาร์ตเมนต์ทุกคนออฟฟิศไม่ใช่มาอพาร์ตเมนต์ตอนนี้พูดผิดพูดถูกแล้ว ตะกุกตะกักแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า ตกใจเรื่องรถโดนทุบ ให้คุณอำนาจเข้าไป หนาว ดูสิขนาดหนาวคุณอำนาจตกใจคุณอำนาจไม่ใส่เสื้อเลย
Go to the police or give them a call and we can do from there. And then we're also gonna contact our armed security guards and our
So yes, so go today, get the police report, take all the pictures and come back so I can.
courtesy patrol to see if they have any reports. Or down.
Downstairs. His car parked right here.
But just do make sure you
ตอนนี้คือวุ่นวายมากทุกคน เพราะว่าทุกคนที่โดนรถ
will be responsible
โด นรถทุบอ่ะ โดนทุบรถน่ะ มาเยอะมากที่ออฟฟิศ
Contact your insurance though,
แล้วก็แบบก็มาแบบ
to be
มาบอกอะไรแบบนี้ว่ารถเราโดนทุบอะไรแบบเนี้ยทุกคน
So hopefully.
Yes. Have a good one. I'm so sorry.
Uh-huh.
All right. Of course.
ติดต่อตำรวจแล้วกัน
ที่รัก You're welcome ฮะ เยอะใช่ไหมเนี่ยก็คนเนี้ยก็คือทุบหมดเลยนะนี่ที่มานี่ที่รัก แล้วเขาก็โดนเหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นก็โดน
แค่บริษัทเขานี่แหละ แล้วก็ security
หมายความว่าเขาจะแจ้งให้เราหรือเราต้องโทรแจ้งตำรวจเอง
เอา ตำรวจเองแต่พูดอย่างอื่นเขาคุยกับพวก security อะไรอะไรมีเกิดขึ้นที่อื่นไหมอะไรอะไรแบบนี้แหละ ยามอะไร
ตอนนี้เราจะต้องทำอะไร step ต่อไป
โทรหาตำรวจ
โทรหาตำรวจ โอเค
แล้วตึกไอ้ข้างหลังกำแพงเขามีแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ข้างๆเราแต่เขาเหล็กสูงไปอีกใช่ไหมูต่อไปอีก
ส งๆเหมือนบ้านเราที่คล้ายๆว่าต่อขึ้นไป นั่นไง
เขาจะทำหม้อ
ทุกคนมันเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมกบจะซูมให้ดู
ไปดูไหมเดี๋ยวไปดูไหม
ไม่ เนี่ยทุกคน เนี่ยมันมีเหล็กเห็นไหมตรงนี้เนี่ยตรงข้างกำแพงกบถ่ายคลิปให้ทุกคนดูช่วงต้นคลิปว่ากำแพงของเรามันไม่ใช่แบบนี้ มันไม่ใช่แบบนี้กำแพงที่ข้างๆของเรามันเป็นอีกแบบหนึ่ง ก็คือก่อบล็อกขึ้นมาเฉยๆแล้วก็มีทางเดินได้อะเหมือนพี่ชายอะพี่เออะบอกกบว่ากบรู้ไหมว่ามันมีเด็กกลางคืนมันมีเด็กเดินแล้วก็เอาบันไดข้ามมานะ แต่เราไม่ได้พูดให้อพาร์ตเมนต์ฟัง คือ รถมันมีเป็นร้อยเป็นพันคันนะอพาร์ตเมนต์ที่กบอยู่อะ <laughs> เราซวย แต่หลายคนก็ซวยเหมือนเราสามีก็บอกพี่นาฏบอกว่าสามีก็บอกว่าตอนนี้กบพูดไม่รู้เรื่องกบตกใจทุกคนเหมือนกับ ช็อกอยู่ บอกว่าพี่สามีก็บอกว่ามันก็โดนหลายคันเหมือนกันที่รักไม่ใช่แค่ของเราตอนแรกอะ พี่นาโทรหากบสามีกบโทรหากบที่รัก รถโดนทุบ ก็นึกว่าโดนแค่หนึ่งคันแต่ไม่ใช่ทุกคนมันโดนเยอะมาก ถามว่าอุ่นใจไหม แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้มาเจาะจงเราแค่คนเดียวอ่ะ คือมันทุบหลายคัน ตอนแรกก็คิดว่าเหมือนตอนที่รถเราโดนวางน็อตหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คิดว่าเป็นรถของเราคนเดียวอะไรทุกคน แต่มันโดนหลายคัน แล้วมันก็สุ่มแบบมั่ว โอเคค่ะ ทุกคน นี่คันหนึ่งทุกคน โอ้ my god มีอีกคันหนึ่งโอ้โห คันนี้ก็โดนเหมือนกันทุกคนดู เขายังไม่ตื่นกันไงบอกว่า เราต้องโทรแจ้งความค่ะทุกคน แต่ว่าโทรไปคือสายไม่ติด สายไม่ว่างอะไรแบบเนี้ย คุณอำนาจก็เลยต้องขับรถนะคะ ไปสถานีตำรวจนะคะ ทุกคน กบก็รู้สึกตกใจแล้วก็เศร้าใจมากๆเลยค่ะ ก็มาคอยดูกันว่ายังไงนะคะ ก็ไปที่ตำรวจเสร็จก็จะโทรหาประกันนะคะ ทุกคนจ๋า